น้องอิงมาพักนะฮะตอนนี้พักนะครับ น้องอิงพักอยู่นะครับ โอ้ฮอต วันนี้น้องอิงไม่ค่อยสบายนะครับ ตอนนี้ออกจากห้องสตูนะฮะเดี๋ยวจะไปพักผ่อน สักพักแล้วก็จะเดี๋ยวมาเป็นรอบไลฟ์เอ่อไลฟ์ไลฟ์สดนะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ ชมไลฟ์สดเชียร์ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ เอาขึ้นรถไปแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวก็จะไปพักนะครับ อ่าไปแล้วเนี่ยรถสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้เฮียหมูอยู่ standby กับ อ่าเฮียหน่อยนะครับ เก็บบรรยากาศนะฮะส่วนน้องอิงไปแล้ว ตอนนี้อ่า ศิลปินไปพักอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาเป็นรอบไลฟ์สดนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวคงต้องไปตามถ่ายให้หน่อยต่อนะครับ